สวัสดีครับสวัสดีผู้จัดการเลยครับก็
สวัสดีครับน้องปอนครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับผู้จัดการเล็กซ์อีซูซุสยามซิตี้ลำลูกกาคลอง4นะครับ
ครับ เราคือเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ครับผม
และวันนี้นะครับเอารถของคุณณัฐชัยนะครับเป็น FC นะครับจากปทุมธานี
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัว 1.9 Active
Active
ตัวเริ่มต้น เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า 1 คือจะไม่มีไฟตัดหมอก
ครับ
วันนี้เราเติมให้ จะไม่มีเบาะหนังเดี๋ยวเราไปเติมให้แต่ว่าเราทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนั้น
ครับ
ใช้งบ 120,000 บาท ได้อะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
มาดูกันฮะวันนี้กับตัว Active นะครับแน่นอนว่าในเมื่อมันเป็นกระจังดำแบบสวยๆดุๆมาแล้วนะมันต้องมีฝาครับทรง
ครับผม
A สักบานหนึ่งเติมความดุเข้าไปนะฮะกับกระจังหน้านี่รับประกัน 1 ปีนะครับ
ฝา KM Racing นะครับเงาแวบเลยค่รับเจอแดดจัดๆแบบนี้นะครับ
ใช ใช่ครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาลอกล่อนอะไรเราเปลี่ยนบานใหม่นะครับไม่ต้องห่วง
ครับอันนี้ตรงนี้นะครับไฟตัดหมอก
แล้วก็นี่ใช่เพิ่มไปเรียบร้อยนะครับ
ใส่ให้เรียบร้อยเลยครับ LED ของแท้เลยนะครับ
แล้วก็มาดู ด้านนี้กันบ้างนะครับแน่นอนว่า MU-X ขาดไม่ได้ก็คือคิ้วล้อ
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
คิ้วล้อดำด้านนะครับตัดกันดูดีน่าดูเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็เป็นล้อ Pro Max นะครับเทากันด้านหยอดขาวนะครับ18 กว้าง 9 นิ้วออฟ0นะครับแล้วก็
ครับผม
รัดด้วยยาง Toyo ST3 Japan ไปเลยนะครับ 265 60 18 เท่ากันทั้ง4ล้อเลย
ครับผม และช่วงล่างนะครับเซ็ตช่วงล่าง
เดี๋ยวผมหันให้ดู
ทำอะไรดีครับ
นะครับด้านล่างนะช่วงล่างมันต้องหนึบนะครับรถครอบครัวเป็น Profender นะครับ Queen Series ปรับ
ครับผม ตัว นี้เป็น
16 ระดับนะครับ
ครับผม
เห็นไหมเอ่ย
Profender เลยนะครับ
ใช
ข้างห่น้า
โช้คพร้อมสปริงมาแบบครบๆเลย
ครับผมแล้วเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ
นะครับ ด้านหลังไม่หมดด้านนี้ข้างหลังมีของเด็ดเหมือนกันนะครับ
ครับ
ไล่มาซุ้มล้อก็จะเป็นครบๆนะครับทั้ง4ด้านล้อยางเป็นสเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับด้านหลังยังมีข้อฝาท้ายเป็นโลโก้ลายเซ็นทองตัวพิเศษด้วยนะฮะ
ครับ อันนี้คือ limited เลยนะ limited edition เลยนะครับ
ใช่ครับ สวยๆแน่นอนนะครับแล้วก็
ครอบสวยๆหล่อๆ
ด้านหลังนะช่วงล่างเรายังไม่จบนะครับด้านหลังเป็น Piggyback Sub Tank ครับปรับ8ระดับนะฮะ เรียกว่า ไม่มีติดแน่นอน
มาพร้อมกับสปริงโหลดด้วยเนาะ
ถูกต้องครับ
นั่ง7คนสบายๆเลยโหลดหน้า
สบายๆหลัง 2 ใช่ครับ
1.5 หลัง 2นะครับ
นี่ไง สวยๆนะครับจบๆนะเดี๋ยวให้ผู้จัดการเล็กฝากเบอร์ติดต่อกันด้านท้ายตรงด้านนี้เลยก็ได้ฮะ
ได้เลยครับก็ ถ้าสนใจในโปรโมชั่นพิเศษอย่างนี้นะครับใช้เงินออกรถก็คือ
ครับ
120,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สนใจทักมาที่ Facebook ของ Isuzu สยามซิตี้ทุกสาขาหรือถ้าสนใจไปหาผู้จัดการเล็กก็คือลำลูกกาคลอง 4 02 994 5610 9 นะครับแล้วก็เบอร์โทรของผู้จัดการเล็กก็คือ 085 486 7825 เบอร์นี้มีไลน์
ครับผม
065 142 6969 นะครับ